มือจิต มามามามือจิตเร็ว อ่าโอเคทำ แบบเดิมมารู้นี่มา ไอติมมือจิตเร็วมือจิตเร็ว อ่าการ์ตูนมารู้นี่ ออโต้มา ไปเด็ก ไปเด็กขยับมารู้นี่ไอแอมมา มือ กดกดน้ำกดน้ำกด เร็วเร็วกดน้ำมือชิดมือชิดหน่อยชิดหน่อยเร็ว รีบขาเอง เร็ว
เออ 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 ว่า